ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเฉินเซี่ยงนึกถึงเรื่องที่พวกมันมอมเมาเขาด้วยพิษบุปผาม่วงเร้นลับจิตใจของเขาก็เต็มไปด้วยโทสะคลั่งยามนี้เขาปะทุพลังจากตราประทับจักรพรรดิเทพกลั่นสวรรค์แล้วจึงฟาดทุบลงภาคพื้นอย่างไม่รู้จบ ด้วยอำนาจพลังอันบ้าคลั่งรุนแรงเข้าบดขยี้สิ่งก่อสร้างในบริเวณใกล้เคียงล้วนถูกทำลายล้างไปจนสิ้นขณะที่ผู้คนจากตระกูลเทพหวังหว่อจำนวนมากบาดเจ็บล้มตายยามนี้ร่างของพวกมันนอนเรียงรายเกลื่อนพื้นที่เปียกชุ่มด้วยเลือดสด หากไร้ซึ่งผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพเสียแล้วก็ไม่มีผู้ใดหยุดยั้งเฉินเซี่ยงได้แม้ปัจจุบันเขาจะยังไม่ก้าวเข้าสู่ขอบเขตท้าพิภพแต่กล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของเขาในปัจจุบันเทียบได้กับความแข็งแกร่งกว่าครึ่งของผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพและที่สำคัญเขากำลังเดือดดาลคลุ้มคลั่งก็ยิ่งให้อำนาจพลังมีความรุนแรงยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามการปลดปล่อยพลังของเฉินเซี่ยงเกิดเป็นความโกลาหลครั้งใหญ่ก็สมควรมีผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพแห่งตระกูลเทพหวังหว่อรับรู้และจะต้องรีบมาที่นี่ซึ่งเฉินเซี่ยงรู้ดีว่าตระกูลเทพหวังหว่อมีผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพอยู่หลายคน และปัจจุบันมีหนึ่งในนั้นกำลังรีบมาที่นี่จริงๆยามนี้เฉินเซี่ยงตรงเข้าไปหาชายวัยกลางคนที่สมรู้ร่วมคิดกับชายชราเมื่อครู่ก่อนเขาขับเคลื่อนทักษะสาบวิญญาณดูดกลืนตรวจค้นความทรงจำของมันก่อนจะพบว่าแผนการของพวกมันทั้งหมดมีตัวการเป็นชายชราในขอบเขตท้าพิภพ เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ชายชราในชุดสีม่วงปรากฏตัวพร้อมตวาดถามเมื่อมองเห็นชายชราคนดังกล่าวเฉินเซี่ยงจึงตระหนักได้ทันทีว่ามันคือคนที่ต้องการได้รับทักษะบ่มเพาะพลังมิติของเขาและเป็นตัวการสำคัญในแผนการทั้งหมด ชายชรารับรู้เรื่องการใช้พลังมิติของเฉินเซี่ยงมาจากการบอกเล่าของซุนหลิงซิงและเมื่อมันรู้ว่าเฉินเซี่ยงเดินทางเข้าสู่พงไพรท้าพิภพมันก็ส่งคนมาจับตัวเฉินเซี่ยงอย่างลับๆเพื่อบีบบังคับเอาทักษะบ่มเพาะพลังมิติมาจากเขา เป็นเจ้า ชายชราอุทานขึ้นเมื่อมันเห็นเฉินเซี่ยงแน่ละว่ามันรู้ดีว่าเขาคือใคร ไอ้เฒ่าบัดซบเจ้าต้องการทักษะของข้ามากนักหรือไงถึงได้จับตัวข้ามาทารุณเยี่ยงนี้ ฮึ่มมม เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าวขึ้นจากนั้นเขาก็ได้ทะลุมิติเข้าประชิดทางด้านหลังของชายชรา ตราประทับหกเทพอสูรดับสังหาร เฉินเซี่ยงแผดเสียงดังขึ้นเขาปลดปล่อยพลังจากเทพอสูรแห่งเต๋าสวรรค์ทั้งหกเข้าผสานกับตราประทับจักรพรรดิเทพกลั่นสวรรค์อย่างฉับพลัน เมื่อตราประทับจักรพรรดิเทพกลั่นสวรรค์ผสานพลังกับเทพอสูรทั้งหกมันก็กลายเป็นตราประทับขนาดใหญ่อันมีฐานเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมโดยแต่ละมุมมีภาพเหมือนของเทพอสูรทั้งหกปรากฏขึ้น นอกจากตราประทับจะผสานพลังกับเทพอสูรแห่งเต๋าสวรรค์ทั้งหกแล้วเฉินเซี่ยงยังได้ไหลเวียนอำนาจพลังของตนเองเข้าสู่ตราประทับอย่างเต็มที่ เจ้า ชายชราอุทานขึ้นด้วยความตกตะลึงขีดสุดมันไม่คาดคิดเลยว่าเฉินเซี่ยงจะมีอำนาจพลังที่น่าพรั่นพรึงถึงเพียงนี้และเมื่อมันต้องการหลบหนีกลับพบว่าตนเองไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เพราะเฉินเซี่ยงใช้พลังมิติตรึงร่างกายของมันแล้ว ไอ้เฒ่าบัดซบไปลงนรกซะ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงพลันปรากฏเสียงคำรามจากอสูรทั้งหกดังกึกก้องพร้อมกับที่ร่างกายของเขาระเบิดคลื่นพลังออกมาอย่างมหาศาล ตราประทับหกเทพอสูรดับสังหารปลดปล่อยพลังกดต่ำส่งผลให้ชายชราชุดม่วงถูกบดขยี้และจมสู่ผืนแผ่นดินเบื้องล่างครั้นแล้วมันก็ส่งเสียงกรีดร้องอันน่าสังเวชดังขึ้นสอดแทรกเสียงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหว แค่นี้ยังน้อยไปสำหรับเจ้า เฉินเซี่ยงลอยตัวขึ้นแล้วจึงใช้พลังจากตราประทับฟาดทุบลงมาอีกหลายครั้งต่อเนื่องก่อให้เกิดเสียงระเบิดดังโครมครามไม่รู้จบขณะที่ผืนพิภพทรุดตัวลงอยู่ทุกๆขณะแต่เขารู้ดีว่าชายชรายังไม่ตายง่ายๆเนื่องจากกลิ่นอายของมันยังปรากฏเด่นชัด แน่นอนว่าผู้คนที่เคยนอนเจ็บอยู่เมื่อครู่ก่อนล้วนตกตายไปหมดสิ้นแล้ว ต้องทราบด้วยว่าครั้งที่เฉินเซี่ยงกำลังจะถูกประหารผู้คนเหล่านั้นต่างเผยกลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายออกมา ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่คิดจะไว้ชีวิตพวกมัน เมื่อเฉินเซี่ยงหยุดมือเขาก็มองเห็นชายชราลอยตัวขึ้นมาจากหลุมลึกแม้ว่าร่างกายของมันมีสภาพยับเยินแต่ดูเหมือนมันยังมีความสามารถในการต่อสู้ ฮ่าฮ่าอย่าคิดจะฆ่าข้าเสียให้ยาก สวะเช่นเจ้าประเมินค่าต่ำไปเสียแล้วฮ่าฮ่าฮ่าข้าอยู่ในขอบเขตพลังท้าพิภพและกายเนื้อของข้าคงกระพันฮ่าฮ่า ชายชราหัวเราะอย่างบ้าคลั่งฮ่าฮ่าข้าได้รับทักษะบ่มเพาะจากเจ้าแล้วไม่ช้าก็เร็วข้าจะได้อย่างถึงพลังมิติระดับสูง เฉินเซี่ยงเก็บตราประทับหกเทพอสูรดับสังหารครั้นจึงกระชับดาบเทพเก้าชั้นฟ้าก่อนจะใส่แยะยิ้มมุมปากเจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าข้าจะยอมมอบทักษะบ่มเพาะที่แท้จริง เจ้าไร้เดียงสาเกินไปแล้ว สิ่งที่เจ้าได้รับไปเป็นเพียงเนื้อหาที่พ่อสร้างขึ้นมามั่วๆเท่านั้น ว่าไงนะ ฮึ่มมม ได้ยินเช่นนั้นชายชราก็เดือดดาลขึ้นมาทันทีบัดนี้มันปะทุอำนาจพลังอย่างรุนแรง เห็นท่าทีของมันเฉินเซี่ยงจึงไม่รอช้าเขาเร่งทะลุมิติเข้าประชิดพร้อมกับใช้เตาเทพสวรรค์รังสรรค์ฟาดทุบหัวมันอย่างถนัดหลายสิบครั้งยามนี้เขาเก็บดาบเทพเก้าชั้นฟ้าไปแล้วเพราะฝ่ายตรงข้ามมีกายเนื้อที่กล้าแกร่งชนิดที่คาดไม่ถึงมาก่อนทำให้เขาตระหนักได้ว่าดาบเทพเก้าชั้นฟ้าจะไม่อาจเจาะทะลวงได้ ฮ่าฮ่าข้าคือผู้คงกระพันฮ่าฮ่าต่อให้เป็นซุนหลิงซิงหรือผู้เชี่ยวชาญในขอบท้าพิภพคนอื่นๆก็ไม่อาจทำอะไรข้าได้ฮ่าฮ่า แม้ร่างกายของมันมีสภาพยับเยินและกำลังถูกเฉินเซี่ยงโจมตีอย่างไม่ยั้งมือทว่ามันยังหัวเราะเย้ยหยันออกมาได้คราวนี้ข้าจะล้วงเอาความทรงจำของเจ้ามา อย่าฝันเสียให้ยาก เมื่อเห็นว่ามันกำลังจะจู่โจมเฉินเซี่ยงจึงถอยฉากออกมาทันที ยามนี้เขาไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะยังสามารถตอบโต้ได้ทั้งที่เขาโจมตีด้วยพลังอันบ้าคลั่งไปแล้วหลายชุด เดิมทีเขาตั้งใจว่าจะใช้อำนาจพลังทั้งหมดที่มีโค่นล้มมันให้ได้ก่อนแล้วจึงพิจารณาในภายหลังว่าจะใช้วิธีการใดเพื่อดับสังหารมัน ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงกลับมองเห็นลำแสงสีม่วงวาบผ่านในลักษณะดาวหางก่อนจะปรากฏหญิงงามรูปร่างสูงโปร่งในชุดยาวสีม่วงแน่ล่ะว่านางจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากซุนหลิงซิง เฉินเซี่ยง นางอุทานขึ้นด้วยความประหลาดใจครั้นเมื่อมองสำรวจไปรอบๆจึงต้องขมวดคิ้วขึ้นยามนี้เข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนื่องจากบริเวณนี้มีปราณพลังแห่งความตายหนาแน่นและมันมาจากการตกตายของผู้คนในตระกูลเทพหวังหว่อจำนวนมาก ใช่แล้วเป็นฝีมือข้าเองคนของตระกูลเทพหวังหว่อที่ตกตายลงที่นี่ล้วนเป็นฝีมือของข้าทั้งสิ้น เฉินเซี่ยงกล่าวไม่แยแสหากว่านางไม่พูดมากจนเกินไปเรื่องของเขาจะไม่เป็นที่รับรู้และเขาจะไม่ต้องถูกคนจากตระกูลเทพหวังหว่อจับตัวมาทารุณจนเกิดเรื่องบานปลายเฉกเช่นนี้ ท่านลุงจงหยุด ซุนหลิงซิงแค่นเสียงเย็นด้วยอารมณ์โกรธดูเหมือนนางพอจะคาดเดาถึงเรื่องบางอย่างได้ครั้นแล้วนางก็ผายฝ่ามือปลดปล่อยพลังปราณเข้าปกคลุมร่างกายของชายชราเป็นการยับยั้ง พูดมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซุนหลิงซิงแค่นเสียงถามไปยังชายชรา สาวน้อยข้าเป็นท่านลุงของเจ้าเจ้าควรปฏิบัติข้าด้วยความเคารพ ชายชรากล่าวขึ้นอย่างไม่พอใจ ยามนี้มันกำลังได้รับบาดเจ็บอยู่จึงทำให้ซุนหลิงซิงยับยั้งการเคลื่อนไหวของมันได้อย่างฉับพลัน ไอ้เฒ่าบัดซบแม้ตอนนี้ข้าจะไม่สามารถฆ่าเจ้าได้แต่เมื่อใดก็ตามที่ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตท้าพิภพเมื่อนั้นข้าจะปลิดชีพเจ้าพร้อมกับกวาดล้างตระกูลเทพหวังหว่อทั้งหมดให้สิ้น กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็เตรียมที่จะเปิดทางผ่านมิติจากไปแต่กลายเป็นว่าเขาถูกยับยั้งด้วยปราณพลังสีม่วงเข้มเช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงปะทุพลังพยัคฆ์ขาวทะลวงมิติพาตนเองออกจากปราณพลังของซุนหลิงซิงในฉับพลัน หากข้ายังไม่ได้ข้อสรุปเจ้าจะยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ซุนหลิงซิงกล่าวด้วยน้ำเสียงขุ่นเคืองยามนี้นางแสดงออกอย่างขึงขัง แต่ข้าไม่มีสิ่งใดต้องพูดกับท่านหากไม่เป็นเพราะท่านข้าก็คงไม่ถูกจับตัวมาทรมานอยู่ที่นี่ จริงอยู่ที่ข้าไม่ใช่ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ดังนั้นข้าจึงถูกพิษบุปผาม่วงเร้นลับเล่นงานได้ง่ายๆอย่างไรก็ตามตระกูลเทพหวังหวอของท่านที่เพาะปลูกบุปผาม่วงเร้นลับเพื่อใช้เล่นงานผู้อื่นถือเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจยิ่งกว่าอันที่จริงแล้วตระกูลเทพหวังหวอสมควรหายสาบสูญไปพอร้อมกับบุปผาม่วงเร้นลับเสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงไร่ยาวด้วยความฉุนเฉียวการถูกมอมเมาด้วยกลิ่นพิษบุปผาม่วงเร้นลับทำให้เขาเดือดดาลอย่างยิ่งแม้ปัจจุบันเขาจะสามารถต้านทานมันได้แล้วก็ตามที ใครวางยาพิษเจ้า ซุนหลิงซิงถามขึ้นนางรับรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังเดือดดาลอยู่แต่ตอนนี้นางเริ่มเดือดดาลขึ้นมาเช่นกันเจ้าดูไม่เหมือนคนที่ถูกวางยาพิษเลยด้วยซ้ำการนำบุปผาม่วงเร้นลับมาสกัดกลั่นเป็นกลิ่นพิษถือเป็นเรื่องต้องห้ามของตระกูลเทพหวังหว่อที่ผ่านมาซุนหลิงซิงรู้ดีว่ามีคนในตระกูลเทพหวังหว่อลักลอบสกัดกลั่นกลิ่นพิษอย่างลับๆทว่านางไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้และเมื่อนางรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นนำกลิ่นพิษมาใช้งานมันก็ทำให้นางรู้สึกเดือดดาลอย่างยิ่ง เป็นคนของไอ้เฒ่าบัดซบที่มอมเมาข้าด้วยพิษจนสลบไป10 วัน 10 คืน เมื่อข้าได้สติมันก็บีบบังคับเอาทักษะบ่มเพาะจากข้าเดชบุญที่ข้ามีพลังมิติระดับสูงประกอบกับสหายข้าสามารถกลั่นปรุงเม็ดยาต้านพิษจึงทำให้ข้าหลุดพ้นจากการถูกมอมเมาเฉินเซี่ยงแค้นเสียงเกรี้ยวกราดด้วยความอัดอั้นเป็นเพราะเขาไม่รู้ว่าจะกำจัดชายชราชุดม่วงได้อย่างไร สิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่ ซุนหลิงซิงกล่าวด้วยเสียงสั่นเทาดูเหมือนนางพยายามสะกดกลั้นโทสะเอาไว้ยามนี้นางตระหนักได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเริ่มมาจากการที่นางพูดถึงพลังมิติระดับสูงของเฉินเซี่ยงจนนำมาสู่เหตุการณ์บานปลายในปัจจุบัน ไปถามกับมันเอาเอง เฉินเซี่ยงกล่าวไม่แยแสดวงตาจ้องเขม็งไปยังชายชรา ชายชราพลันหัวเราะเสียงดังไร้สาระสิ้นดีมันเข่นฆ่าผู้คนในตระกูลจนตกตายนับไม่ถ้วน สาวน้อยเจ้าเชื่อถ้อยคำของมันแต่ไม่เชื่อถ้อยคำท่านลุงของเจ้าอย่างนั้นหรือ อย่าลืมว่าข้าเป็นพี่ชายของท่านพ่อเจ้า เฉินเซี่ยงแค่นเสียงเย้ยหยันขึ้นทันทีเฮ้อ กันแล้วเชียวว่าเจ้าต้องพูดเช่นนี้ หลังจากนั้นเขาก็หันไปกล่าวกับซุนหลิงซิงว่าไม่สำคัญว่าท่านจะเชื่อข้าหรือไม่เพราะข้าจะประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าสักวันข้าจะปลิดชีพมันและล้างผลาญทุ่งบุปผาม่วงเร้นลับให้สิ้นไปลาก่อน ช้าก่อน ซุนหลิงซิงเร่งตะโกนยามนี้นางรู้สึกสับสนอย่างยิ่งเพราะนางไม่รู้เลยว่าสมควรเชื่อในถ้อยคำของฝ่ายใด ข้าไม่มีเวลามากนักหากว่าไอ้เฒ่าสารเลวฟื้นฟูพลังข้าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบหนัก ฮ่าฮ่าที่แท้เจ้าก็หวาดกลัวข้า ผู้คนในตระกูลเทพหวังหวอนพันต้องตกตายด้วยน้ำมือเจ้าแล้วเจ้าคิดหรือว่าจะหนีรอดไปง่ายๆ ฮืออย่าหวังเสียให้ยาก ชายชราหัวเราะอย่างสะใจ ได้ยินเช่นนั้นซุนหลิงซิงจึงขมวดคิ้วขึ้นครั้นแล้วนางก็สัมผัสได้ว่ามีกลิ่นอายอันทรงพลังกำลังพุ่งทะยานเข้ามาในฉับพลันจึงปรากฏชายวัยกลางคนและหญิงชราทั้งสองล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพ ถูกต้องชายคนนี้หลั่งเลือดผู้ในตระกูลไปเป็นจำนวนมากแล้วพวกเราจะปล่อยให้มันหนีไปได้อย่างไร ชายวัยกลางคนกล่าวขึ้น ท่านอาเจ็ด ท่านป้า ซุนหลิงซิงอุทานขึ้นยามนี้นางตกอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหนักเพราะรู้ดีว่าอาวุโสทั้งสองจะเข้าข้างท่านลุงของนางอย่างแน่นอน หืม พวกเจ้าก็เป็นกลุ่มคนบัดซบที่ต้องการจับตัวข้าอย่างนั้นหรือ ข้ายอมรับว่าพวกเจ้ามีความแข็งแกร่งมากแต่รอข้าก่อนไม่ช้าก็เร็วข้าจะสยบพวกเจ้าลงแทบฝ่าเท้า กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงปะทุพลังมิติอย่างรุนแรงก่อนจะหายตัวไปในฉับพลัน เมื่อได้เห็นการขับเคลื่อนพลังมิติของเฉินเซี่ยงชายชราชายวัยกลางคนและหญิงชราต่างเผยสีหน้าแห่งความปรารถนาทันทีเห็นเช่นนั้นซุนหลิงซิงจึงตระหนักได้ทันทีว่าอาวุโสทั้งสามต่างหมายปองพลังมิติของเฉินเซี่ยงอยู่ เฉินเซี่ยงเปิดทางผ่านมิติเข้าสู่พงไพรท้าพิภพเมื่อมาถึงเขาก็โพล่งลมหายใจออกมาทันทีการเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพ4คนเป็นสถานการณ์ที่กดดันอย่างที่สุด ผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ก็สมควรปลอดภัยแล้วนอกจากนี้ข้ายังสามารถต้านทานกลิ่นพิษบุปผาม่วงเร้นลับได้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแม้จะมีสถานการณ์ที่ปลอดภัยแต่เขายังรู้สึกอึดอัดใจอย่างยิ่งเพราะว่าเขายังไม่ได้กำจัดชายชราจากตระกูลเทพหวังหว่อ ยามนี้ข้ายังไม่ได้ทะลวงระดับสู่ขอบเขตท้าพิภพและหากจะฆ่ามันในอนาคตก็ยังไม่สายเกินไป เฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจก่อนจะเริ่มตามหาถังจงเจีย หากไม่ได้ถังจงเจียติดตามไปช่วยเหลือเฉินเซี่ยงก็ไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของตนจะเป็นเช่นไรบ้าง ดังนั้นเขาจะต้องกล่าวขอบคุณถังจงเจียเสียก่อนหลิงซิงหากเจ้าไม่ลังเลที่จะลงมือชายคนนั้นจะไม่มีทางหนีรอดไปได้มันเข่นฆ่าผู้คนไปนับพันแม้ว่าคนเหล่านั้นจะไม่ได้แข็งแกร่งแต่ดีชั่วพวกเขาก็คือคนของตระกูลเทพหวังหว่อชายชราชุดม่วงกล่าวตำหนิเสียงขุ่น ข้าจะรับผิดชอบเรื่องนี้แน่นอนว่าข้าจะตามจับตัวเขามาให้ได้ซุนหลิงซิงกล่าวขึ้นต่อให้ต้องสูญเสียหลักฐานพลังข้าก็จะเข้าไปที่พงไพรท้าพิภพเพื่อจับตัวเขามาที่นี่ ไม่จำเป็น เรื่องนี้ไม่ได้มีความสำคัญถึงขั้นที่เจ้าต้องยอมแลกกับหลักฐานพลัง ชายชราชุดสีม่วงกล่าวขึ้นทันทีซุนหลิงซิงเป็นรุ่นเยาว์แห่งสกุลซุนที่มีความโดดเด่นอย่างยิ่ง นางเป็นรุ่นเยาว์ในขอบเขตท้าพิภพและมีจิตใจที่บริสุทธิ์ทำให้ไม่ได้รับผลกระทบจากกลิ่นพิษบุปผาม่วงเร้นลับ ดังนั้นชายชราจึงมองว่านางเป็นสมบัติล้ำค่าของสกุลซุน ถูกต้องเรื่องนี้ข้าจะจัดการเอง ข้าจะส่งคนเข้าไปที่พงไพรท้าพิภพเพื่อตามหามัน ครั้งนี้ข้าจะระดมเทวบรรพการชั้นจักรพรรดิเข้าไปที่นั่นชายวัยกลางคนกล่าวด้วยรอยยิ้มหลิงซิงเจ้าไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจต่อเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำซุนหลิงซิงพยักหน้าเข้าใจแล้ว แม้นางจะกล่าวเช่นนั้นแต่คู่ดวงตาอันงดงามหรี่แคบเล็กน้อยคล้ายกับนางกำลังจับพิรุธบางอย่าง หลังจากพูดคุยกับอาวุโสทั้งสามเสร็จสรรพซุนหลิงซิงจึงปลีกตัวทันที ตัดกลับมายังพงไพรท้าพิภพยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังตามหาถังจงเจียไปรอบๆแต่ยังไม่พบเจอ ล่าสุดข้าส่งตัวอาวุโสถังมาตรงนี้ไม่ใช่หรือ แล้วเขาไปไหนกันแน่ เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นยามนี้เขาไม่มีทางเลือกนอกเสียจากย้อนกลับไปยังตำแหน่งต้นไม้ที่เคยเก็บตัวฝึกฝนเพื่อปักหลักรอถังจงเจียอยู่ที่นั่น เมื่อเข้าสู่ยามพลบค่ำเฉินเซี่ยงก็สัมผัสได้ว่าใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ๆจึงเร่งขับเคลื่อนพลังผกผันเพื่อล่องหนทันที อาวุโสถัง เมื่อเห็นว่าเป็นถังจงเจียเฉินเซี่ยงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมตะโกนเรียกด้วยความยินดี เฉินเซี่ยงฮ่าฮ่าในที่สุดเจ้าก็กลับมาอย่างปลอดภัย ถังจงเจียกล่าวพลางหัวเราะ แน่นอนไอ้บัดซบเหล่านั้นไม่มีทางทำอะไรข้าได้เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้น เกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้าสัมผัสได้ว่ามันเกิดความปั่นป่วนรุนแรงถังจงเจียกล่าวถามขึ้น หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงจึงบอกเล่าเหตุการณ์ต่อสู้อย่างละเอียดเขาค่อนข้างไว้ใจถังจงเจียจึงไม่กังวลในเรื่องการเปิดเผยความสามารถของตนเอง เจ้าเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตท้าพิภพถึง4คนเชียวหรือนี่ ช่างไร้กาจเสียจริง ถังจงเจียอุทานครั้งแล้วครั้งเล่าหากข้าไม่หมกมุ่นอยู่กับการเปิดตัวของสุสานเทพท้าพิภพก็สมควรบ่มเพาะกายาท้าพิภพเร้นลับได้สำเร็จแล้วเฮ่ออมิฉะนั้นข้ากับเจ้าจะช่วยกันกวาดล้างตระกูลเทพหวังหว่อได้ไม่ยาก จริงสิอาวุโสถังสุสานเทพท้าพิภพคุ้มค่าการเฝ้ารอขนาดนั้นเชียวหรือ ท่านเฝ้ารอเพื่อสิ่งใดกันแน่ หากท่านไม่เฝ้ารอการเปิดตัวของสุสานเทพท้าพิภพบางทีท่านอาจบ่มเพาะกายาเซียนท้าพิภพได้แล้วด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงกล่าว การเข้าสู่สุสานเทพท้าพิภพสมควรเป็นเรื่องที่คุ้มค่าอย่างยิ่งเจ้าสมควรรู้ว่าบรรพกาลเต่าท้าพิภพและบรรพกาลปีศาจท้าพิภพแข็งแกร่งอย่างที่สุดซึ่งทั้งสองยังอยู่ในระดับกายาเซียนท้าพิภพเท่านั้นแต่ข้าได้ยินมาว่าการบ่มเพาะกายาเทพท้าพิภพจำเป็นต้องเข้าสู่สุสานเทพท้าพิภพถังจงเจียกล่าวต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ข้าคนเดียวที่กำลังเฝ้ารอการเปิดตัวของสุสานเทพท้าพิภพแน่นอนว่ายังมีชายชราอีกหลายคนที่เฝ้ารอมานานแสนนานเช่นกัน แต่หากการเข้าไปที่สุสานเทพท้าพิภพไม่ทำให้บ่มเพาะกายาเทพท้าพิภพแล้วล่ะก็ มันจะไม่ใช่เรื่องที่คุ้มค่ากับการรอคอยเฮ่ออกล่าวจบถังจงเจียจึงถอนหายใจยาว ปัจจุบันเฉินเซี่ยงสามารถควบคุมพลังการเวลาได้ดีขึ้นแต่หากเขาจะเผชิญหน้ากับมหาศาสดาปีศาจมังกรในตอนนี้ก็เห็นทีว่าจะไม่สามารถตอบโต้มันได้แม้เมื่อครู่ก่อนเขาจะสามารถต่อสู้กับชายชราชุดม่วงในขอบเขตท้าพิภพได้แต่ต้องทราบด้วยว่ามันไม่ได้มีเจตนาสังหารเฉินเซี่ยงเพราะว่ามันต้องการได้รับทักษะบ่มเพาะพลังมิติทำให้มันจำเป็นต้องออมมือมิฉะนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจะไม่ได้โจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเช่นนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ